ก่อนที่นักบวช ในศาสนา ของพระศรีอานจะแสดงธรรม ก็มาประคองไว้ตรง เครื่องหมายธรรมจักร เราจะขับเคลื่อนธรรมะตามเจตนารมณ์ของเราพุทธะ เราก็เจริญจิตตภาวนาสักครู่หนึ่งให้จิตนี้บริสุทธิ์ ลืมตาขึ้นมาพร้อมกับกล่าวคำว่าธรรมะสวัสดี นะคุณโยม แล้วก็ท่านนักบวชทุกท่าน นิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานังปรมังสุญญัง พุทธะเป็นผู้ถึงพร้อมแล้วซึ่งบรมสุขบรมธรรม ถึงพร้อมแล้วซึ่งพระนิพพานในพุทธภูมินี้แล เอาวันนี้ มีหัวข้อ เกี่ยวกับ สำนักพุทธ แล้วก็ ตำรวจ เป็นข่าวนะ <coughs> ถือว่าเป็นข่าวด่วน มี ข่าวออกมา หลายช่องนะ ว่าตอนนี้ มีญาติโยมนะขอให้ช่วยกันตรวจสอบ สำนักพุทธแล้วก็ตำรวจช่วยตรวจสอบ แล้วก็ คอยจับตาเฝ้าระวัง ว่า น้องไนท์แล้วก็ทีมงานของน้องไนท์ หลอกลวงประชาชนหรือเปล่า นะ มันก็เป็น เรื่องร้อน <laughs> ถึงผศ.ถึงสำนักพุทธนั่นแหละ <laughs> ว่า มันเข้าข่ายไหม เขาก็ออกมาบอกว่าพศนั้นสำนักพุทธนั้น สำนัก พุทธศาสตร์พระพุทธศาสนานั้น ไม่ได้ดูแลอย่างนี้ดูแลแต่เฉพาะพระสงฆ์กับวัด <laughs> เจริญพร แต่ว่าก็ ส่วนของตำรวจก็ดูเรื่องของการหลอกลวงประชาชน ว่าเข้าข่ายหรือไม่ นี่แสดงว่ามีหลายฝ่าย เริ่มรู้แล้ว เริ่มเห็นภัย เริ่มเห็นภัย ของการใช้ธรรมะสกปรก อย่างนี้ดี แต่ว่า เอาแค่ปามก็พอ <laughs> ปามเขาให้เขาหยุด การกระทำอันไม่บังควร น้องไนซ์ไปอ้างว่าตนเองเป็นลูกพระพุทธเจ้านี่เด็กมาอ้างอย่างนี้ มันไม่ถูก เด็กอ้างอย่างนี้ไม่ถูก ตอนนี้เด็กเขายังบริสุทธิ์อยู่คนที่ควรจะ ให้คำสั่งสอนอบรมเด็กก็คือพ่อแม่ พ่อแม่จะต้องอบรมลูกว่ามันไม่ถูกนะลูก ไม่ใช่พ่อแม่ไป ยกมือพนมลูก ไปกราบไปไหว้ลูก แล้วก็ให้ลูกอบรมสั่งสอนตัวเอง มันไม่ถูก เมื่อครอบครัวทำอย่างนี้คนเห็นคนอื่นเขาเห็นเขาก็แปลกใจเขาก็ไปกราบไปไหว้ด้วย <laughs> คนที่อ่อนไหวอารมณ์อ่อนไหวอย่างนี้มีเยอะ หรือเชื่อง่ายอย่างนี้มีเยอะ ทั้งที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องนะ ไปถามนักปราชญ์ในประเทศไทยไม่ต้องบรรลุธรรมอะไรละเอาแค่พอได้รู้จากหลักธรรมง่ายๆ ก็รู้แล้วล่ะว่าไม่มีแล้วบุตรของพระพุทธเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปเสพกามกับนางฟ้า ตนใดแล้วถึงจะได้มีบุตรของพระพุทธเจ้ามาไม่มี บุตรพระพุทธเจ้าก็ไม่มีตอนที่ท่านเป็นพระพุทธเจ้าท่านไม่มีบุตรแล้วจะมีก็ตอนที่ท่านยังเป็นฆราวาสอยู่ก็ไม่ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าในตอนนั้น เป็นเจ้าชายสิทธัตถะมีบุตรอยู่คนเดียวคือพระราหุล กับพระนางยโสธรา มีแค่คนเดียวเท่านั้น บุตร ของพระพุทธเจ้าไม่มีอีกแล้วพระราหุลเองท่านก็บรรลุอรหันต์ดับสูญไปแล้ว ไม่มาเกิดอีกแล้ว นี่อย่างนี้แล้วก็เข้าใจผิด ไปใหญ่อย่างนั้นเด็กเข้าใจผิด แต่ผู้ใหญ่ไปสนับสนุน พ่อแม่ไปสนับสนุน เขาเรียกว่าไม่พร้อมที่จะอบรมลูกหน่วยงานราชการก็ต้องเข้ามา หยิบยื่นความช่วยเหลือ ถ้าเป็นสหรัฐอเมริกานี่ พ่อแม่ที่ไม่สามารถจะอบรมลูกได้นี่ เขาจะให้หน่วยงานรัฐเข้าไปดูแลเลยทีเดียว อย่างนั้นถือว่าเป็นการคุ้มครองเด็ก ให้เด็กมีพัฒนาการที่ถูกต้อง นี่เป็นอย่างนี้ พอ เห็นข่าวนี้มาโอ้นี่มันข่าวด่วนเลยทีเดียวนะทั้งผส.ทั้งตำรวจตอนนี้จับตาดูน้องไนแล้ว ให้ธรรมะผิดไปหรือเปล่า ตำรวจก็ดูในเรื่องว่าหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า นี่ต้องเอาข่าวอย่างนี้ให้น้องไนท์ได้เห็นบ้างไม่ใช่ไปปิดบัง ไม่ให้น้องไนท์ได้รับรู้ข่าวอย่างนี้ เด็กเขาจะได้รู้ว่าเอ๊ะเขาทำถูกหรือทำผิด เขาเห็นแต่สังคมรอบข้างเขาไปกราบไปไหว้เขาเขาก็คิดว่าเขาทำถูก อย่างนี้นะ <laughs> ต้องให้เขาได้เรียนรู้ ว่ามันไม่ใช่ สิ่งที่เขากำลังทำไปมันเป็นการหลงทางไป อย่างนั้นแหละ นี่อย่างนี้ถึงจะทำให้เด็กคนหนึ่งกลับคืนมาได้ มีเรื่องของพัฒนาการเด็กอยู่ในกระทรวงไหนสาธารณสุขหรือ พัฒทรัพยากรมนุษย์อะไรก็ว่าไป ต้องเข้าไปช่วยกันช่วยเหลือน้องไนท์ อย่างนี้นะ ในเมื่อ พ่อแม่ไม่สามารถจะอบรมสั่งสอนลูก กลายเป็นลูกอบรมสั่งสอนพ่อแม่ สังคมรอบข้างก็พากันหลงทางไปอย่างนั้นพาเด็กจะพาให้การพัฒนาการมันผิดเพี้ยนไปจากความเป็นมนุษย์ อย่างนั้นเราก็ต้องช่วยเขาช่วยเด็ก ออกมาอย่างนั้นอย่างนี้ทำถูก คราวนี้ถ้าสำนักพุทธนี่ อยากจะได้คำสอน ก็เอาคำสอนของพระศรีอริยเมตไตร ก็เป็นเราพุทธะเหมือนกัน คำสอนของพระศรีอานที่บอกไว้ว่า ในปัจจุบันนี้ด้วยว่าธรรมมันเสื่อมหรือธรรมมันสกปรก ก็เพราะว่า มีฆราวาสนั่นแหละไปแสดงธรรมทำให้ธรรมะสกปรก ดังนั้นในยุคของพระศรีอาน ไม่อนุญาตให้ ผู้ที่เป็นฆราวาส บรรลุธรรม เมื่อไม่อนุญาตให้บรรลุธรรม จึงไม่อนุญาตให้ฆราวาส สอนธรรมะ หรืออบรมธรรมะ หรือจัดกิจกรรมเกี่ยวกับธรรมะ ถ้าจะจัดกิจกรรมเกี่ยวกับธรรมะจะต้องมีพระสงฆ์มีแม่ชีมีภิกษุณี เป็นผู้อบรมผู้ให้ความรู้เป็นวิทยากร มีภิกษุณีแม่ชีหรือสามเณรน้อยอย่างนี้ได้ หรือว่าถ้าไม่มีก็เอานักบวชของศาสนาของพระศรีอานไปนักบวช ของ พระศรีอานนักบวชในศาสนาของพระศรีอานนี่บวชตลอดชีวิต อย่างนี้ก็ได้ เอาไปเป็นวิทยากรอบรมให้ความรู้อย่างนี้ได้ แต่ถ้าเป็นฆราวาสนี่จะมาให้ความรู้ธรรมะอบรมธรรมะสั่งสอนธรรมะนี่ไม่อนุญาต เอาคำสอนของพระศรีอานไปก็ได้นะท่านที่ทำงานอยู่ที่สำนัก พระพุทธศาสนา ก็ให้เทียบเคียงว่านี่ก็คือศาสนาของเราพุทธะเหมือนกัน คำสอนของพระศรีอานนี่ใช้ได้ มันจะได้เลิกกัน ฆราวาสจะได้เลิกมาแสดงธรรมสกปรกหรือธรรมะสกปรก อยาก จะแสดงธรรมก็นิมนต์พระภิกษุสงฆ์ ให้ท่านนั่งอยู่ในที่สมควร ไม่ใช่ว่านั่งเสมอกับพระภิกษุสงฆ์อย่างนี้ ก็ทำให้มันถูกต้อง พอเราเป็นฆราวาสมีกิเลสยังเสพกาม แต่ว่าพระภิกษุสงฆ์ท่านปฏิบัติอย่างพระอรหันต์แล้วอย่างนั้นก็ต้อง ควรให้การสนับสนุนให้กำลังใจท่าน ให้ท่านได้นั่งในที่ที่สมควรนั่ง แล้วก็เทศนาให้เราฟัง อย่างนั้นนะมันถึงจะถูกต้อง ถ้าไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์เป็นสามเณรน้อยก็ได้ น้องไนท์เองอยากจะเทศนาอบรมสั่งสอนก็เป็นสามเณรน้อยก็ได้ นี่เป็นสามเณรน้อยก็จะมีพระอุปัชฌาย์คอยดูแลในเวลาที่ สั่งสอนอบรม ให้กับประชาชนจะได้สั่งสอนอบรมไปในทางที่ถูกที่ควร ท่านพระพยอมเองก็มาออกหน้าออกตาแทนแล้วเนี่ยท่านก็มีเมตตา เห็นไหมพระพยอมท่านมีเมตตา ก็ไป บวชกับท่านพระพยอมก็ได้ อย่าไปบอกว่านั่นฉันเป็นฝ่ายฤทธิ์ฝ่ายเดชมันไม่มี สาวกของพระพุทธเจ้าศากยบุตรไม่มีนะไอ้ฝ่ายฤทธิ์ฝ่ายเดชไม่มี มีแต่ฝ่ายปัญญาฝ่ายธรรมะเท่านั้น <laughs> อย่าไปหลงเชื่อครูบาอาจารย์ที่ แต่งตัวเหมือน นักบวช ใส่ประคำ สีดำนะ พอเป็นนักบวชหน่อย เทศนาผิดไปนี่สำนักพุทธก็ต้องช่วยกันดูแลละเพราะว่าเป็นนักบวชไปสนับสนุนเด็ก ที่ให้ธรรมะแบบผิดๆอย่างนี้ <laughs> เจริญพร ถือว่าเป็นข่าวด่วนนะข่าวด่วนอย่างนี้ต้องถึงหูน้องไนท์ถึงหูพ่อแม่ของน้องไนท์ จะได้รู้ว่าตอนนี้สำนักพุทธเองตำรวจเองเขาก็จับตาดูคอยเฝ้าระวังอยู่ว่า มันจะเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนไหม แต่ข้อเดียวก็ถือว่าหลอกลวงประชาชนได้แล้วหลอกลวงประชาชนว่าตนเองเป็นบุตรของพระพุทธเจ้านี่ จับได้เลยนะมันผิดธรรมะชัดเจนผิดไปจากหลักธรรมชัดเจน นี่ถือว่าหลอกลวงแล้ว <laughs> อย่างนั้นนะคุณโยม จะได้จบกันนะน้องไนท์เขาจะได้ไปทำอย่างอื่น เขาจะได้มีวิวัฒนาการของเขาเป็นคนปกติไป ไอ้สิ่งเหล่านี้มันจะฝังอยู่ในจิตวิญญาณของเขา เสร็จแล้วพอเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเขาก็จะเลือกเส้นทางเอง ถ้าหากเขาชอบที่จะเทศนาอบรมสั่งสอนผู้คนเดี๋ยวเขาก็มาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ ถึงเวลาก็มาบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ แล้วก็มาศึกษาธรรมอย่างถูกต้องกับครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็น พุทธะ ที่แท้จริงนะอย่างนี้ จะได้ไม่ผิดเพี้ยนแล้วเราก็จะมีบุคลากรที่ดี ที่มาอย่างถูกต้อง นะมาอย่างถูกต้องมาอย่างถูกเส้นทางไม่หลงทางไป ก็จะทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรือง เพราะว่าเรามีบุคลากรที่ดีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคน แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าปล่อยปละละเลยไปในตอนนี้ วิวัฒนาการของเด็กคนนี้จะผิดพลาดไป มันจะกลายเป็นสร้างสมวิบากกรรมชั่ว ที่ทำไว้กับพระพุทธศาสนา อย่างนั้นเลยทีเดียว แล้ววิบากกรรมชั่วนี่แหละมันจะค่อยๆปรากฏผลแห่งกรรมออกมา โดยเฉพาะถ้าเขายังสอนอย่างนี้ยังให้ธรรมะอยู่อย่างนี้ยังสอนผิดๆอยู่อย่างนี้เชื่อมจงเชื่อมจิต แสดงฤทธิ์แสดงเดชอย่างนั้นอยู่อย่างนี้ นี่วิบากกรรมนี่มันจะสนองเขาทันที พอเขาเริ่มโตขึ้นโตขึ้นเขาจะเริ่มรู้แล้วเราว่า เขามีความต้องการทางเพศ อันนี้มันตัวใหญ่ ไอ้กามราคะนี่ พอมันปรากฏขึ้นมาแล้วนะผลแห่งกรรมวิบากกรรมต่างๆมันจะสนองเขาทำให้เขา เดือดร้อนนอนทุกข์เลยทีเดียว น้องนายเองจะเดือดร้อนนอนทุกข์เพราะวิบากกรรมชั่วที่ทำไว้นั่นแหละ แต่ถ้ากลับตัวกลับใจเสียแต่ตอนนี้ หันมาฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ที่ถูกต้องแล้ว นี่ ไปเป็นเด็กธรรมดาเรียนหนังสือหนังหา โตเป็นผู้ใหญ่แบบธรรมดาถึงเวลาเริ่มเห็นทุกข์เรียนรู้ทุกข์ไปเรื่อยๆกามราคะมันทำให้ใจเราร้อนก็เรียนทุกข์มัน จะมีครอบครัวมีลูกก็ได้ จะได้เรียนรู้ให้เห็นทุกข์แต่ก็ต้องรับผิดชอบเขาไปเรื่อยๆจนเขาเติบใหญ่แล้วนั่นแหละ ถึงจะเห็นว่าโอ้มันทุกข์หนักหนาด้วยเพราะว่ากามราคะมันตามมาก่อกวนจิตก่อกวนใจให้เป็นทุกข์ เป็น เหตุแห่งทุกข์เรียกว่ากิเลสเป็นเหตุแห่งทุกข์นั่นแหละสมุทัย เห็นทุกข์เห็นเหตุแห่งทุกข์ ก็รู้วิธีดับทุกข์ ศึกษาธรรมไปเรื่อยๆ จน ปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นจากความทุกข์ ค่อยกลับมาบวชก็ยังทัน แล้วก็มาเป็นบุคลากรที่ดีที่ถูกต้องให้ธรรมะที่ถูกต้อง อย่างนี้นะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เขานี่ ไม่สามารถอบรมสั่งสอนลูกได้ต้องใช้ เรื่องของ กฎหมายที่คุ้มครองเด็ก เด็กจะได้พัฒนาการได้ถูกต้อง แต่ก็ไปปามพ่อแม่เขาก่อน ไปปามพ่อแม่เขาก่อนไม่ใช่ไปเห็นดีเห็นงามเห็นชอบกับพ่อแม่ พ่อแม่นี่ไม่มีความสามารถที่จะอบรมสั่งสอนลูกได้แล้วนะ ถึงขนาดยอมให้ลูกตบปากแล้วหยุดพูดนี่ พุทธะก็อธิบายธรรมข้อนี้ไปแล้ว นี่ก็จบแล้ว <laughs> มันไม่ใช่มันตรงกันข้าม แทนที่พ่อแม่นั่นแหละจะคอย ดุ ว่ากล่าว สั่งสอนอบรมลูกของตนไปในทางที่ถูกต้อง นี่กลับกลายเป็นลูกนี่ต้องมาคอยดุพ่อ สั่งสอนอบรมพ่ออย่างนั้น <laughs> มันเพี้ยนไป <laughs> เจริญพร ปรามเขาก่อนปรามเขาก่อนอย่าเพิ่งไปอะไรมาก เราพุทธานี่ไม่ใช่ว่า จะมาให้ร้ายผู้อื่น หรือมาคอยที่จะจับคนเข้าคุกไม่ใช่ มีแต่จะให้ธรรมะ แล้วก็ให้สำนึกผิดให้กลับคืนมาสู่ธรรมที่ถูกที่ควร พระศรีอานก็ออกมาแสดงธรรมอย่างนี้ เพื่อให้กลับคืนมาสู่ธรรม บอกว่าให้ไปบวชซะเป็นสามเณรจะได้มีพระภิกษุสงฆ์คอยดูแลเรื่องการสอนธรรมะ จะได้ใช้ธรรมะได้ถูกต้อง นี่ก็ไม่ยอมก็รั้นก็ดื้อ ฉันจะเป็นพระพุทธเจ้าฉันจะเป็นพระศรีอริยเมตไตร อะไรมั่วไปหมด แฮชแท็กพระศรีอริยเมตไตร แฮชแท็ก เราทำไม เราอยู่ตรงนี้มาแฮชแท็กเราทำไมธรรมะสกปรกมาแสดงให้พระศรีอานเห็นหรือว่าอยากจะเป็นพระศรีอานอีกพระองค์หนึ่ง <laughs> เจริญพร ให้เราเป็นอยู่พระองค์เดียวนะดีแล้ว อย่ามาเป็นอะไรแทนเราเลย นี่เหมือนกันพระศรีอานก็คือพระพุทธเจ้าเมื่อปรินิพพานก็ดับสูญไปไม่มีอีกแล้วนะ ไม่มีอีกแล้ว ไม่มายุ่งอีกแล้วนะ <laughs> กับโลก พระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดทุกพระองค์ นี่มันมีร่างทรงพระศรีอานมาแล้วนะ <laughs> เจริญพร เหตุหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์รวมทั้งพระศรีอริยเมตไตรเมื่อปรินิพพานดับสูญแล้วเข้าสู่พระนิพพานโดยบริบูรณ์แล้ว จะไม่มีผู้ใดไม่มีมนุษย์ผู้ใดไม่มีเทพไม่มีเทวดาองค์ใด ได้มาเข้าเฝ้าอีกเลย ก็ด้วยเหตุนี้แหละเดี๋ยวไม่งั้นเนี่ยมันจะมีร่างทรงพระศรีอริยเมตไตร ร่างทรงพระพุทธเจ้ามา ดังนั้นแอบอ้างว่าเรานั้นมาเข้าสู่ร่างทรง <laughs> นี่อย่างนี้ ที่ต้องดับสูญไปไม่มาอีกแล้วนี่ก็เพราะว่ากันพวกนี้ด้วยส่วนหนึ่ง ไม่อย่างนั้นจะแอบอ้างโอ้ยฉันละเป็นร่างทรงพระศรีอาน เดี๋ยววันหลังจะสร้างเป็นหัวข้อไว้เวลาหามันจะได้ง่าย ร่างทรงพระศรีอาน <laughs> มันมีแล้วนะมันมีแล้วนะคนที่บังอาจมาใช้ชื่อพระศรีอริยเมตไตรไปเป็นร่างทรงของตน เพราะว่าไม่เข้าใจหลักธรรมของเราพุทธะเราคุณโยมมีอยู่แค่นี้ เอาละวันนี้ถือว่าเป็นข่าวด่วน ที่น้องไนท์และทีมงาน เลิกเสีย เลิกกันไปเสียทีมงานนี่ก็จะเข้าข่ายว่าใช้เด็กในการหลอกลวงประชาชนนะ เห็นว่ามีข่าวว่าทีมงานจะไปฟ้องคนนู้นคนนี้ว่าเขา มาต่อว่าน้องไนท์ ไม่ฟังคนอื่นไม่ฟังผู้รู้ในธรรมที่แท้จริง แล้วก็ไปว่าเขาว่าเขามาต่อว่า เวลาเราเข้าสู่เรื่องของจิตวิญญาณนี่ก็จะมีคนเข้ามาคอย เตือนคนที่เตือนเรานี่เหมือนกับคนที่เอาทรัพย์มาให้ เขาเอาทรัพย์มาให้ ไม่ใช่ว่าเขาจะมาทำร้ายหรือทำลายเรา เราก็ฟังเขาไว้เสร็จแล้วก็เอาไปใช้ ปรับปรุงตนเอง ทีมงานถ้ารู้แล้วนี่ ก็ไปบอกคุณพ่อคุณแม่ของน้องไนท์ว่านี่ถึงเวลาแล้วสั่งสอนลูกเถอะกลับคืนสู่ธรรม ให้ลูก มากราบมาไหว้พ่อแม่ ให้ลูก หยุดหรือหุบปากเวลาพ่อแม่อบรมสั่งสอน <laughs> ไม่ใช่มาสั่งสอนพ่อแม่อย่างนี้ แล้วถ้าอยากจะ ให้ธรรมะแสดงธรรมะ ก็ให้ไปบวชเป็นสามเณร ทีมงานต้องช่วยกันอย่างนี้ ไม่ใช่ช่วยจัดเวทีอบรมคนนู้นคนนี้ เพื่อแสวงหาศรัทธา เสร็จแล้วก็หลอกเขาไปทำบุญไปสร้างนู่นสร้างนี่ มันไม่ได้บุญนะ ใช้ธรรมะสกปรก เพื่อให้คนมาทำบุญนี่มันไม่ได้บุญนะไม่มีทางได้บุญเลยนะ มันจะได้แต่ศรัทธาที่เรียกว่าความงมงายเท่านั้น แล้วหลอกให้คนงมงายในสิ่งที่ไม่ใช่ธรรมะมันก็ทำให้ธรรมะสกปรก มันก็เข้า แก๊ป <laughs> ของคนที่จ้องจะทำลายพระพุทธศาสนาให้เสื่อม นี่อย่างนี้เข้าแก๊ปพวกนั้นเลยทีเดียว อย่านึกว่าพวกที่จ้องจะทำลายเราพุทธะไม่มีนะมีอยู่นะ <laughs> มีอยู่นะตอนแรกพุทธะก็ไม่เชื่อตอนนี้เชื่อแล้วไปดูธรรมะที่แสดงไว้มีอยู่ ผู้ที่จ้องจะทำลาย ธรรมะของเราพุทธะหรือเราพุทธะ ถ้าเป็นตอนนี้ก็มีพระพุทธศาสนามีคนที่จ้องจะคอยทำลายก็ใช้วิธีการอย่างนี้แหละง่ายดี อาศัยมือเด็กน้อย <laughs> ทำลายซะให้เสื่อมไปอย่างนั้น นี่พุทธะก็เห็นว่าสังคมนี่ก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยไปเลยเสียทีเดียวนี่ก็ดีแล้ว ช่วยกัน ถ้าหากว่าสำนักพุทธไม่มีคำสั่งสอนอย่างนั้น ในศาสนา ก็มาใช้ของศาสนาของพระศรีอานนี่ศาสนาพระศรีอานห้ามเลยทีเดียวห้ามฆราวาสแสดงธรรม ไม่อย่างนั้นมันจะกลายเป็นธรรมะสกปรกได้ง่าย นักบวชแสดงธรรมเองนี่ยังมีธรรมะสกปรกให้เห็น แล้วพอมาฆราวาสผู้มีกิเลสหนานี่ยิ่งแล้วเลย ธรรมะยิ่งสกปรกไปกันใหญ่ ดังนั้นจึงห้ามไว้เลยทีเดียวพระศรีอานห้าม ฆราวาสแสดงธรรม แล้วก็ห้ามฆราวาสบอกว่าตนเองบรรลุธรรมเลยทีเดียวห้ามไว้ตรงนั้นเลยทีเดียว ไม่มีฆราวาสผู้ใดบรรลุธรรมถ้าบรรลุธรรมจริง ต้องออกบวชได้ไม่ลังเลไง คือข้อหนึ่งของโสดาบันคือความไม่ลังเล ออกบวชได้ไม่มีความลังเล ไม่มีความสงสัยนี่ออกบวชได้ บอกฉันบรรลุธรรมแล้วแต่ฉันไม่จำเป็นต้องบวชอันนั้นมันเป็นข้ออ้าง <laughs> ถ้าบรรลุธรรมจริงมันไม่มีข้ออ้างมันไม่ลังเลไม่สงสัยที่จะออกบวช ออกบวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ออกบวชเป็นแม่ชีออกบวชเป็นภิกษุณี ออกบวชเป็นสามเณร นะ หรือจะมาบวชกับพระศาสนาของพระศรีอานเป็นนักบวชที่ต้องบวชตลอดชีวิต อย่างนี้แล้วค่อยไปบอกว่าตนเองบรรลุธรรม <laughs> เพราะว่าไม่มีความลังเลสงสัยในธรรม ไม่มีความลังเลสงสัยในพระพุทธเจ้าอย่างนั้นถึงได้ออกบวชได้ ไอ้ที่ ฉันไม่ออกบวชฉันก็บรรลุธรรม อันนั้นมันก็มั่ว มันลังเลและสงสัยยังไม่รู้ตัวเองอีกว่าตัวเองมีความลังเลมีความสงสัยมีวิจิกิจฉาอยู่ในจิตในใจ ยังไม่รู้ตัว แล้วก็บอกว่าตนนั้นบรรลุธรรม น่าสงสาร นี่อย่างนี้ เอาเรามาแสดงธรรมตามเหตุตามปัจจัยเป็นข่าวด่วนก็มาแสดงธรรมแบบด่วนๆหน่อย ดีนะจะได้ยุติกันเสียที เป็นการปรามกันละเป็นการปรามน้องไนท์เป็นการปรามทีมงานน้องไนท์ให้กลับคืนมาสู่ธรรมเสีย ทำอะไรให้มันถูกต้องเสีย แล้วทุกอย่างมันจะเป็น เส้นทางสู่ความเจริญ พระศาสนาก็จะเจริญ อย่าดื้อ ไอ้คำว่าดื้อนี่ ดื้อรั้นอวดดีอวดเก่ง นี่เป็นกิเลสทั้งนั้นอยู่ในอุปกิเลส เด็กไม่รู้ <laughs> ผู้ใหญ่ต้องสอน <laughs> เข้าใจด้วยนะเด็กมันไม่รู้เด็กมันไม่รู้ ผู้ใหญ่ต้องสอนถ้าพ่อแม่ไม่สอน คนอื่นก็ต้องสอนเขา คนที่รู้ธรรมเป็นนักปราชญ์ที่แท้จริงก็ต้องอบรมสั่งสอนเด็ก ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย ทรัพยากรบุคคลคนหนึ่งอย่างนี้จะเสียไป อย่างนั้นเลยทีเดียว เอาละมีท่านเข้ามาฟังด้วยนะฟังกัน หลายท่านนะเข้ามาฟัง ช่วงเวลาเช้าเช้ามากๆก็ถือว่าท่านก็ยังเป็นห่วง คอยช่วยกันดูแลพระศาสนาของเราพุทธะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สุดท้ายนี้ก็จะขอให้พรกับท่านที่ได้เข้ามาสดับรับฟังพระธรรมเทศนา ของพุทธะในครั้งนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ที่มีความสุขมีความเจริญ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละ มีทรัพย์สมบัติทั้งทางโลกและทางธรรมดังที่ท่านได้ปรารถนาไว้โดยชอบด้วยธรรมทุกประการเทอญเจริญพรนะเจริญพรทุกท่าน เอาละมาเจริญมรณสติกันสักนิด เรายังมีลมหายใจอยู่ เราก็จะมาแสดงธรรมตามเหตุตามปัจจัย ต่อไป วันนี้ธรรมะสวัสดีนะจ๊ะธรรมะสวัสดีจ้ะ